สวัสดีครับ อันนี้ Tuneboss Thailand นะครับ ก็วันนี้กับ Pcx นะครับ เป็นรถที่ หลายคนรออยู่นะครับ แล้วก็ Tuneboss ทำมาประมาณ 5 เดือนกว่าแล้ว วันนี้เราลองจนมั่นใจมากๆแล้ว เราปล่อยคลิปวิดีโอติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียก dealer มาอบรม แล้วก็ผู้สนใจที่มาอบรม เกี่ยวกับการจูนของ Pcx โดยเฉพาะเลยนะครับ ตอนนี้อย่างวันนี้เนี่ยเราจะมาขึ้น test ให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเก็บไฟล์อย่างละเอียดไว้แล้วนะครับ ทั้งน้ำมันและทั้งไฟ ตอนนี้เราเป้าหมายเราจะทำไฟล์ให้ลูกค้าโหลดทั้ง E85 แล้วก็ 95 ในรถเดิม 2 step ที่ 2 ก็จะเป็นชุดข้างนะครับกระท่อ step ที่ 3 มันจะเป็น step ที่ modify เยอะขึ้น เราจะเก็บไฟล์ประมาณ 6-7 ไฟล์ไว้ให้ลูกค้าที่เป็น Pcx บนเว็บไซต์นะครับ และในระหว่างนี้ก็คือใครที่ทำ ชามทำท่อที่เป็นสเปคพิเศษนะครับ ก็อยากจะเอามาขึ้นมาเก็บไฟล์ไว้ ก็ติดต่อเข้ามาทางบริษัทเลย อย่างในวิดีโอนี้เราจะทำของชามของบาสเพชรเกษมนะครับ แล้วก็ท่อแดงสาย 4 นะครับ แต่ว่าในการ test ครั้งแรกเนี่ยเป้าหมายเราก็คือ test แก๊สโซฮอล์95 ก่อน แล้วก็ E85 ในรถเดิมก่อน แล้วครั้งที่ 2 เราก็จะใช้เป็น ชามกับท่อเป็นกล่องเดิมกับกล่อง Tuneboss นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันอย่าง run แรกนี้เราจะเอาที่แก๊สโซฮอล์95 ก่อนกล่องเดิมนะครับ อันนี้เห็นเป็นกล่อง Tuneboss อยู่เป็น wiring สายไฟ แต่เรายังไม่ได้ต่อปลั๊กเข้ากล่องดังนั้นอันนี้จะเป็นกล่องเดิม โอเคครับ test บน dyno dynamic นะครับ ซึ่ง dyno แต่ละตัวโหลดอาจจะไม่เท่ากัน แต่ละยี่ห้อโหลดอาจจะไม่เท่ากันครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Tuneboss ครับ อันเนี้ยเป็นกล่องเดิมอยู่ซึ่งของเรามีปลั๊ก Y socket แล้วเนี่ยจะอยู่ที่กล่อง ECU เราก็ถอดกล่องเดิมออกแล้วเราก็เอาตรงนี้ใส่เข้าไป มันมีวิธีการติดตั้งให้แล้วนะครับ ของเราเป็น standalone นะครับ แต่ว่าเราใช้ฟังก์ชันในการสตาร์ทของ Pcx เท่านั้น เพราะว่า มันจะมีเรื่องของรีโมทการขโมยอะไรอยู่ ถ้าเป็นกล่องอื่นเราก็จะถอดตัวนี้ทิ้งเลย เราจะถอดกล่องหลักออกเลยนะครับ เป็นแค่ Pcx ในรถสายพานเท่านั้นที่มีใช้กล่องพ่วงเอา Wiring สายไฟที่เราจะให้ dealer ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรทั้งนั้นนะครับเสียบเข้าไปเสร็จเลย ส่วนตรงนี้เป็นฟังก์ชันเสริมอีก 3-4 ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวอุบไว้ก่อนแต่ฟังก์ชันเสริมนี่สนุกแน่นะครับเดี๋ยวว่ากัน อันนี้เปลี่ยนเป็น Tuneboss แล้วนะครับ กล่องเป็น Tuneboss แล้ว นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรา <coughs> จะจูน E85 นะครับ วิธีการจูน E85 ไล่ทั้งไฟทั้งน้ำมันอย่างละเอียดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดสายไฟนิดนึงเพื่อจะทำเป็นปั๊มติ๊กตรงนี้ในนี้มีน้ำมัน E85 อยู่ก็ต่อสายเข้ามานี่มาเข้าที่เครื่องนะฮะ ทีนี้สิ่งที่ Tuneboss ทำได้งานนึงก็คือเรามีไฟล์จูนออนไลน์นะครับ แล้วก็เราจะทำให้ลูกค้าโหลดเอาไว้อย่างนั้นล่าสุดเนี่ยก็จะเป็น Pcx นะครับ E85 ตัวขึ้นเว็บกด yes นะครับ มันก็จะโหลดไฟล์นี้เข้าไปเลยเพราะฉะนั้นมันจะแก้ปัญหาเวลาเติม E85 น้ำมันหมดทำไงเติม 95 เราก็เอาไฟล์ 95 โยนเข้าไปซึ่งไฟล์พวกนี้จะอยู่บนเว็บไซต์เดี๋ยวเรามาดูของไฟล์ E85 กันว่าเป็นไงบ้างครับ ทุกอย่างปรับจูนในแท็บเล็ตหมดนะครับก็ดูค่าง่าย